สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้จะเป็นคลิปส่งท้ายปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาที่ร้านนี้เลยนะ แต่ว่าร้านที่เราจะไปอ่ะ มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ ก็เลยเปลี่ยนแผนหาที่ใหม่แบบฉุกละหุกมาก โชคดีที่เราได้ที่นี่นะ เฟลินแคมป์บางพระ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวานะคะ แล้วก็ที่ลานอ่ะ คนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็จะมากันเป็นแบบครอบครัวเนาะ เรามาถึงที่นี่ก็ประมาณ ห้าโมงเย็นแล้วอ่ะ ก็เลยรีบกางเต็นท์ก่อนที่จะค่ำซะก่อน
Sets the pace. Reboot my heart with every beat, feeling love from head to feet.
วันนี้มันเป็นวันเขาดาวน์ช่วงค่ำอ่ะ ก็จะมีดนตรีโฟกซองแบบเพลงยุค แปดสิบ เก้าสิบ อะไรเงี้ย ก็เพลินไปอีกแบบ เราก็นั่งกินมื้อค่ำฟังเพลงไปจนถึงช่วงเวลาที่เขาเขาดาวกันนะนะคะทุกคน แต่ว่าก็ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศมาเลยนะ <laughs> พอดีนั่งเพลินไปหน่อย
Reboot my heart with every beat, feeling love from head to feet. Gentle touch and tender sighs, bossa nova in your eyes.
เช้านี้ก็จะมารีวิวลานคร่าวๆละกันเนาะ ที่นี่ชื่อว่าเฟลินแคมป์ ค่ากางเต็นท์คนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็มีเป็นโซนบ้านพักด้วย ที่นี่มีเต็นท์ให้เช่า สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดต่างๆได้ที่เบอร์ที่ขึ้นให้ได้เลยนะ หากใครกำลังมองหาลานกางเต็นท์แถวบางพระแนะนำที่นี่เลยค่ะ เฟลินแคมป์จะอยู่ใกล้ๆกับสวนสัตว์เปิดเขาเขียวอ่างเก็บน้ำบางพระ อยู่ติดกับถนนมอเตอร์เวย์เลยนะคะ เดินทางง่ายออกจากถนนมอเตอร์เวย์ไปเลี้ยวซ้ายไปนิดเดียวก็ถึงแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีปีใหม่ปี สองพันยี่สิบหก นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและกดติดตาม คนใหม่ๆที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปของยายก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะคะ